ท่านประธานที่เคารพครับกับผมครูมานิตสังพุ่มสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดสุรินทร์พรรคเพื่อไทย วันนี้ผมก็พยายามนั่งฟังนะครับ ในเรื่องของแผนยุทธศาสตร์ชาติแล้วก็การปฏิรูปประเทศ เหตุผลที่ผมได้ลุกขึ้นมาพูดในวันนี้นั้น จริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่อยากขึ้นมาพูดแต่ว่าอยากจะฝากไปถึงรัฐบาลโดยผ่านท่านประธานและก็ คณะเจ้าหน้าที่โดยเฉพาะจากสภาพัฒน์ เพราะวันนี้ ผมต้องยอมรับว่าสภาพัฒน์เนี่ยเป็นยาสามัญประจำบ้าน ขนาดใหญ่ จนกระทั่งว่าวันนี้ยา กำลังจะหมดฤทธิ์ครับ เพราะผมเห็นท่านทำทุกอย่างนี่ตะกี้ผมก็มาจากกรรมาธิการ งบฟื้นฟูงบเงินกู้ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้าน ก็มีสภาพัฒน์ เป็นเจ้าภาพ เป็นผู้ดูแล พอมาแผนปฏิรูปตรงนี้นั้นเมื่อก่อนที่ผมไม่ได้ลุกขึ้นมาเพราะผมถือว่า ท่านมีงานไม่เยอะ ก็ได้เขียนยุทธศาสตร์ในเรื่องของการปฏิรูปจริงๆยุทธศาสตร์กับแผนปฏิรูปเนี่ย ถ้าให้ดูข้อเท็จจริงกันจริงๆแล้วเนี่ย มันคือข้อกำหนดและข้อบังคับ ของคนที่จะมาบริหารประเทศในโอกาสต่อไปต้องเดินไปตามกรอบ ต้องเดินไปตามแผนยี่สิบปี ไม่มีสิทธิ์ที่จะแตกแถวได้ คุณคิดดียังไงคิดเก่งยังไงก็ต้องเดินไปตามกรอบไม่เดินไปตามกรอบวันไหนก็มีเรื่องมีราวกัน แต่วันนี้บ้านเมืองมันเปลี่ยน โลกมันเปลี่ยน วันก่อนเราบอกว่าไอ้ยี่สิบปีแผนยุทธศาสตร์ที่จะเขียนไว้นั้น มันใช้ไม่ได้หรอกครับเพราะมันมองอนาคตไปยี่สิบปียังไม่ถึงยี่สิบปีแก้ปีกว่าๆโควิด สิบเก้า มาเยือน โดยที่ไม่ได้คาดคิดทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปหมด วันนี้ ผมอ่านดูผมศึกษาดูแทบจะต้องปรับทั้งหมดเลย ผมดีใจที่ท่านนายก ไปออกทีวี เมื่อคืนวันที่สิบเจ็ดเดือนนี้ เที่ยวนี้ท่านออกอย่างเท่เลยครับ ทุกครั้งท่านจะยืนอยู่บนสแตน แล้วก็ออก action คุยนู่นคุยนี่คุยนั่น มาเที่ยวนี้ท่านนั่งครับ ท่านนั่งท่านจะอ่านสคริปต์หรือไม่อ่านสคริปต์ผมไม่ติดใจครับเพราะว่าคำพูดที่ออกมาจากท่านนั้นถือว่าเป็นนายแล้ว เพราะก็บอกคนเรานั้น เวลาพูดเสร็จคำพูดเป็นนาย ท่านเที่ยวนี้ท่านมาแนวใหม่เลย เป็น new นายกแล้วท่านมาพูดถึง new normal ผมดีใจฮะ ถ้าท่านคิดอย่างนี้แต่ดีใจยังไม่สุด ก็อยากเห็นท่านปฏิรูปจริงๆนะครับไม่อยากเห็นเฉพาะท่านปฏิรูปจากการยืนบนโพเดียม แล้วก็ชี้แจงแล้วมานั่งเปลี่ยนไปตายนั่งที่ก็บอกโอ้ลุกลุก new new ลุกอะไรก็ว่ากันไป ท่านบอกท่านอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงการปฏิรูป ต้องปรับปรุงกันขนาดใหญ่ ท่านอยากเห็นพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วม แสดงว่าที่ผ่านมานะท่านยอมรับ กลางทีวีรวมการเฉพาะกิจ ว่าท่านไม่ค่อยได้ฟังความคิดเห็นจากพี่น้องประชาชน สภาพัฒน์เองซึ่งเป็นหน่วยงาน เป็นหัวใจของรัฐบาลทุกยุคทุกสมัย ไม่ทราบว่าได้ฟังเรื่องนี้หรือเปล่าว่า เสมือนท่านยอมรับว่า ไม่ค่อยได้ฟังเหตุฟังผลฟังเรื่องราว จากพี่น้องประชาชนคนไทยเที่ยวนี้ จะเริ่มฟังให้มากทุกภาคส่วนท่านยกตัวอย่างตำรวจทหารนักธุรกิจภาคเอกชนไปถึงครู ท่านบอกต้องมาฟัง นายกเริ่มเป็นนักการเมืองมืออาชีพมากขึ้น ก็อยากเห็นท่านได้ทำ จริงๆวันนี้การปฏิรูปเรื่องแผนยุทธศาสตร์ชาติเนี่ย ไม่จำเป็นต้องไปศึกษาหรอกครับ เพียงแต่ให้รัฐบาลเนี่ยหรือท่านนายกเนี่ย มานั่งฟังพวกเราที่เป็นผู้แทน ราษฎรทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดทั่วประเทศเนี่ยห้าร้อยกว่าคนเนี่ย เอาแต่เรื่องมาหารือเช้าๆเนี่ย มาบอกกล่าวปัญหาเนี่ย เพราะในสภานี้ ท่านประธานสภาท่านนายกกรุณาให้ความเมตตาให้ผู้แทนราษฎรหารือสองวัน ท่านจะเห็นปัญหาทุกอนูทุกสัดส่วนของประเทศแล้วก็ทุกองค์กรทุกอาชีพ เอาแค่ไปปรับปรุง หรือถ้าเป็นไปได้ ผมคิดว่าสภาพัฒน์ มาเอาส่วนตรงนี้นะครับไป หรือเอาญัตติหรือเอากระทู้สด ไอ้ตรงนี้นะครับปฏิรูปกันสดๆเพราะปัญหาหลังจากนี้เป็นต้นไปนั้น มันไม่ใช่ปัญหาที่อยู่ในตัวหนังสือ ที่มากมายมันเป็นเรื่องของปัญหาปากท้อง ของพี่น้องประชาชนคนไทย วันนี้เป็นเรื่องใหญ่มากครับ และเป็นเรื่องสำคัญ เมื่อวานท่านรองนายก ฝ่ายเศรษฐกิจขออนุญาตที่เอ่ยนามท่านท่านรองสมคิด ท่านไปพูดกับธกส ส่วนในเรื่องของการปรับคอรอมอปรับค่าปรับนี่ผมไม่เกี่ยวนะเพราะผมผมไม่มีส่วนรับผิดชอบด้วยผมอยู่พรรคเพื่อไทย แต่พูดประเด็นท่านก็ออกไปยอมรับว่าวันนี้พี่น้องประชาชนที่ลำบากที่ตกงานเนี่ย ต้องกลับไปอยู่บ้าน สองล้านสองล้านกว่าคนแต่จริงๆแล้วมันมากกว่านั้น ท่านจะแก้ไขปัญหาอย่างไงรัฐบาลจะทำอย่างไร แล้วผมก็ดูแล้วโปรเจกต์ของท่านที่ท่านให้สัมภาษณ์ที่ท่านยืนบรรยาย ส่วนใหญ่มันไม่ตรงกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นจริงในชนบท เพราะผมพวกผมนั้นมันเป็นผู้แทนมาจากชนบท เรารู้ปัญหาของตาสีตาสายายมียายมาลุงแก่มป้าช้อย เด็กนักเรียน คนเฒ่าคนแก่ เรารู้ปัญหาหมดครับ ผมพยายามดูอย่างเช่นตัวอย่างเรื่องน้ำเนี่ย น้ำนี่มันเป็นปัจจัยสำคัญโดยเฉพาะพี่น้องภาคอีสานเนี่ยผมพูดตลอดในสภาแห่งนี้ ถ้าตราบใดไม่มีน้ำน้ำคือชีวิต น้ำคือการแก้ปัญหาความยากจน ถ้าไม่มีน้ำเนี่ยไม่ต้องไปคุยเลยครับ เอาเงินเข้าไปรัฐวิสาหกิจเอาเงินเข้าไปวิสาหกิจชุมชน วิสาหกิจชุมชนบางนี้วันนี้มีอยู่พันกว่า รัฐมีอยู่พันกว่าวิสาหกิจชุมชนที่ทำจริงๆประสบผลสำเร็จ ก็ไม่เกินยี่สิบ แล้วโอท็อปโอเทิบอะไรในวันนี้ก็ไปหมดแล้ว ฉะนั้นการเข้าแก้ปัญหาจากส่วนกลางลงไปสู่ส่วนล่างนั้น มันก็อยู่อย่างนี้แหละครับ สภาพัฒน์นั้นทำแผนยุทธศาสตร์ชาติมาทำแผนการพัฒนาชาติมา ไม่รู้กี่ฉบับแล้วครับ แต่ทำไมพี่น้องในภาคอีสานผมเนี่ย พี่น้องในประชาชนคนไทยเนี่ยยังยากจนอยู่ครับ ยังลำบากอยู่ ยิ่งวันนี้ไปช่วงโควิดเกิดขึ้นรัฐบาลก็ โยนไปให้โควิดฉะนั้นผมฝากไว้นะครับวันนี้ว่าถ้าไม่จำเป็นวันนี้ก็หยุดทำใช่ครับมีภาระเรื่องอื่นจะทำอีกเยอะ หรือถ้าจะเดินหน้าทำต่อไป ก็ปรับปรุงแก้ไขให้ทันยุคทันเหตุการณ์ โดยเฉพาะปัญหาเรื่องปากท้องของพี่น้องประชาชนนี่ยังไม่คุยถึงเรื่องปัญหาการศึกษาด้วยเวลาจำกัดจริงๆครับท่านประธานครับด้วยความเคารพท่านประธาน ขอกราบขอบพระคุณครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ